โอ้ย
พายุพายุ
ทำไมพายุเยอะ
มาพายุมา
โอ้ นั่นพาพายุอะไรกัปตัน โอ้ย
พายุหมุนไงพายุลมหมุน
กัปตันโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันพาไปพายุมันอยู่ตรงเกาะนั้นน่ะ สวยเลยกัปตันนี่มันพายุครั้งแรกเลยเนี่ย
เฮ้ยเราอย่าไปกลัว
ในทะเลโอ้โห
เราต้องไปกลัวฟ้าไม่กลัวฝน
เอ้ย
แล้วเราก็ติดแงกอยู่ตรงนี้
กัปตันไปเราต้องลองลองตามพายุไปไหม
อ่าเอาดิ
ลองลองลองตามไปใต้พายุดูดิ เผื่อมีอะไรอ่ะ
เล่นเรือไปแล้ว
โอ้ย ไหนผมลองยืนดูดิโอ้ยกัปตันนู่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 นพายุ
นั่งลงมึงอยากปิวไปหับสายลมหรือไงนั่งลง
<laughs> อ่าเรื่องโอ้โหย ว้าว ขอฝนตกด้วย ไปขับขับเรือ
เดี๋ยวเรือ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 ไม่ขยับเรือไม่ขยับ
กัปตันเดิน
สงสัยกูเรือกูจะกลัวพายุ
เฮ้ย กลัวอะไรกัปตันโอ้เป็นโจรสลัดกลัวพายุเสียชื่อกัปตัน
เรือเว้ย
อ๋ออ้าวซวยแล้วไม่มีลม
เรือกลัวพายุรู้จักไหม
เฮ้ยเฮ้ยพายุเฮ้ยข้างหน้าเฮ้ย
นิ่งเลย
ไม่ อาจจะ ลมมันมันต้านมันต้าน เดี๋ยวลองออกไปทางเฉียงเฉียงก็ได้กัปตัน
โอเคเฉียงมาแล้ว
อยากไปดูใต้พายุมั่งเลยมากเลยอะเดี๋ยวไปดูใต้พายุดีกว่าไหมกัปตันว่ามันมีอะไรบ้างอะนะ
เดี๋ยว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 ตอนนี้กำลังควบคุมเรืออยู่ ควบคุมเรือ เรือไม่ไปเลย
พายุ ซวยแล้ว อ่าหรือว่าเดี๋ยวผมไปลากเรือเชือกมีมีเชือกป่ะกัปตัน
อ้าว
เอาตก
ว่ายตามมาแล้วกัน
อ้าวกัปตัน
<laughs> ลงมารับก็ได้ เรือไม่ไป
โอ้ย พาพาพายุพายุเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลิวปลิวปลิวกัปตันกัปตัน
เร็ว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 
<laughs> สวยแล้ว
นะ
อุ้ย
เร็วดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาหมึกลอยกัปตันปลาหมึกลอยช่วยด้วยเร็ว
เร็วเร็วขึ้นมาว่ายมาด
รอ ด้วยกัปตันิ
ว่ายมาเร็ว
วายุ อืม วายุโอ้โหย
เร็วขึ้นมา
โอ้ย
นั่งนั่งลงเดี๋ยวนี้นั่งลงเดี๋ยวนี้
นั่ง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 โอ้ย นั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้โหย
โอ้
นี่เราต้องสู้กับพายุไม่สู้กับ monster ไม่พอต้องสู้กับพายุอีก ยิ่งกว่าอาถรรพ์อีกนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เรือเรือเรือไม่ฟังคำสั่ง เรือไม่ฟังคำสั่ง
โอ้โห เกินควบคุมแล้วกัปตันมันเกินทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้ว
อย่าให้กู ต้องอืมแม่งกระโดดเล่นน้ำแม่งเลย
โอ้ย โอ้ย ลอยตามลมไหม
ก็ตามลมอ่ะ
ลงเราต้องทอร์นาโดไหมกัปตัน โอ้ย
ห่าง ห่างออกไปเรื่อยๆ
มองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
ฮะ
เรือลอยเรือลอย
อะไรกัปตัน
เรือมันลอย
มั่วแล้ว ไม่ใช่แล้วกัปตัน
โอ้โหมันต้านพายุอ่ะ
อ่ะกูเอาออกกันนะ โอ้ย โอ้โห โอ้ย พายุเรือไปแล้ว โอ้ทำไมโดนยิงเนี่ย
เราอยู่บนเกาะแล้วเราเทียบท่าแล้ว
โอ้ เอากูโดนอะไรเนี่ยเอาโดนยิง โอ้ย โอ้ย กัปตันนี่มันก่ออะไรเนี่ยเอา
ไม่รู้ว่าเห็นมันมีไฟมันมีคน
เดี๋ยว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 กัปตัน
ว่ามีคนน่ะ
โอ้ยนี่มันก่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอากัปตันเอาเอานี่เอานี่กัปตัน มานี่มานี่
อะไรอะไร
เอาไฟไปนะเราต้องไปเดินสำรวจรอบๆก่อน อืมตรงนี้ มันเหมือนกับเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างเลยกัปตันเนี่ย อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดินผ่านไปได้ยังไงวะน่ะ
อืมอืม อะไรกัปตัน
ขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวก็รู้
อะไรวะ เอ่อใส่อันนี้ไว้ที่มือนะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไหนอะกัปตัน
อยู่ไหน
อยู่ข้างบนเนี่ย
มาหรือยัง
ขึ้นมาแล้ว เสียงอะไรวะเนี่ย
โห
เฮ้ยมีชุดอะไรด้วยกัปตันมีชุดดำน้ำเนี่ย
เฮ้ย ตรงนี้มี มีธนู มีธนูอะไรก็ไม่รู้
กัปตันนี่มาเก็บชุดดำน้ำเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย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  เสียงอะไรวะเนี่ย
เอาลองไปดูในน้ำสิ
โอ้ย โอ้ยโอ้โห แฟนทอมก็มากัปตันอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไป กำลังไป ถือไฟไว้
ปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ถือไฟเหรอ
อืม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ถือ
โอ้ย แฟนทอม
โอ้โห หิว เฮ้ยมันตัวอะไรอะกัปตันนั่นนะโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย ดูในน้ำสิ
เห็นแล้วมันตัวอะไรโอ้ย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 
เดี๋ยวจัดการแฟนทอมตรงนี้ก่อน
กินปลาบินแม่งเลย
ไอ้กระเบน มาดิ มาเร็ว ไอ้กระเบนลอยได้
เป็นท้องเหรอ
มา
มันต้องยิง
เข้ามา
มาดิ
ขาดสองท่อน
ติด ติดบั๊กเหรอ อยู่ไหนมานี่
อืม
มานี่
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวจัดการเองอยู่ไหนแล้ว
แถวนี้ แมงมุมก็ติดบั๊ก แมงมุมก็ติดบั๊ก
โอ้ย มา มา เข้ามา เข้ามา
มี ปลาปีศาจกัปตันนี่ปลาปีศาจปลาปีศาจโอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้ว กูลนเลย
กัปตัน <laughs> อืม อืมอืม
อ่ะ ข้างล่างก็อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยข้างบนนี่ก็อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
ตันเอามาเผื่อด้วยนะแอปเปิ้ล
อืม ได้ได้ได้ ตัวอะไรก็ไม่รู้
ชุดดำน้ำเร็ว
อืม อืม ยังไม่ได้ใส่ชุดดำน้ำ
เมาที่ผมเนี่ย
เดี๋ยวขอจัดการ monster ใกล้ๆเรือก่อน วาย ขอโทษ ต้องสติก่อน
<laughs> อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ อยู่ไหน
เอาแล้วนะ
อยู่นี่นะ
เอาละนะ
อุ้ยมันมาแล้วกัปตันมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ยิง
เลือดมันลดไหมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลือดมันลดไหม
อุ้ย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 ้อุ้ย
โอ ยเหี้ย
อุ้ยกัปตันช่วย นี่น่ากลัวจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยพังพัง
พังมันพังมันพัง โอ้
อุ้ยกัปตัน
ไอ้เหี้ยกูกูต้องเจออะไรบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
กูต้องเจออะไรบ้างเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ย อีพีอี
โอ้โหดเกินตัวอะไรวะเนี่ย
พี ที่แล้วก็ อี พี ที่แล้วก็ไอ้มนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว
ไอ้เหี้ยแล้ว
อันนี้ปลา
อี พี นี้กูเจออะไรเนี่ย
ปลาปีศาจอีก ปลากลายพันธุ์โอ้โห เอาไงกัปตันกัปตันจะลงไปไหม อุ้ยดูมาดูมันดู
อืม ไอ้เหี้ย
อืม
ขากูจะหายไหมเนี่ย กูจะลงไปเนี่ย
โอ้ผมว่าไม่ใช่ขาหรอกกัปตันทั้งตัวสองตัวมันมีอยู่สองตัว
ไอ้เหี้ยมีสองตัวด้วย
เอากัปตันเอาปืนมาช่วยยิงดิเอาปืนมาช่วยยิง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปืน
เออ ขออีกคำหนึ่ง เอาละวะลุย
<laughs> เอ้ยกัปตันเอาดีๆ ไหวไหม
เอาเอา
กินด้วยดีกว่า
ไม่ใช่มันกัดมันกัด
มาดิ
มันไม่ตอดหรอก เออเออ เอ้ย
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 โอ้ย
เหี้ยโคตรดุเลย
โอ้ย โอ้ยกัปตันอยู่ไหน
อยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำ ไอ้เหี้ยดุจังวะ
จัดการมันอยู่ยัง
โอ้ยโอ้โหเตะ มันปัดมันปัด มันปัด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยขอขึ้นก่อนนะ
ขึ้นขึ้นมาก่อนขึ้นมา เอาวะต้องใช้เท่าที่มีแล้ววะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพังมันพังมันพัง
ไหนอยู่ไหนแล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ผมว่าใช้ปืนดีกว่ากัปตัน
ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
อยู่ที่เรือเนี่ย
ที่เรือใช่ไหม
อยู่ที่เรือ
มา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 
ผมว่าต้องตัดยับอ่ะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมา แอปเปิลทอง สุดท้ายแล้วเอาไป อันนี้อ่ะ อัดให้เต็มที่
เอาเอาปืนก่อน หรือว่าเอาปืนใหญ่ไปยิงหน้าแม่งเลย สนป่ะ
โอ้มันอยู่ใต้น้ำ
กัปตันนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว ทุบไม่ออก
อยู่ใต้น้ำแล้วอยู่ใต้น้ำแล้ว
อ้าวปืนผมอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหนี่กูว่ายน้ำได้กับสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย ว่าย
มามาแล้ว
โอ้ อืม ธนู ที่ได้มาจากกล่องปริศนาเมื่อกี้
เอาหลุดอย่างเงี้ย
ใช้ไม่ได้ผล อืม อ่า โอ้ย อ่า
เดี๋ยวกูหลุดอยู่เนี่ย
โอเค
ตัดยับแน่ตาเนี้ย โอเค
มาเร็วมาเร็ว
ตันอยู่ไหนนะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวผมลองเอาปืนใหญ่ไปสอยแม่งก่อน
เฮ้ยมีชุดปีศาจว่ะ
โอเค
เพิ่งได้มาเลย จากในกล่องข้างบน
เอาจากกัน โอเค มาแล้วกัปตันอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
จัดการมันได้ยัง
ยัง อุ้ยมัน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 จะเล่นกูแล้วมันจะเล่นกู้แล้ว
ได แป๊บหนึ่งกัปตัน โอ้ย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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม
เอาละนะ
อืม ยิ้มหวานหวานให้กล้องหน่อย
เดี๋ยวผม
อี
เอาทำไมกระตุกอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ไง
เอามา อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใต้น้ำ
เอ้ย ต้องอย่างนั้นเนี่ยกัปตันผมยิงนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันจะเขมือบ เอ้ย
เอ้ยอยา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 
ดับไปซะ <laughs> โอ้กอบพังมาแล้ว โอ้โหมันอยู่นู่น
โอ้ย
<laughs>
โอ้โห
กัปตัน ยิง
มันมันโฉบมันโฉบ
ยิงโอ้โหกัปตัน
โอ้
เออ เอาไปกิน
โฉบ
ยิง
มันโฉบ
เออโอ้ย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 บอดบอด อืม
อืม
ยิง
อืม
ผมว่าใช้ปืนธรรมดายิงดีกว่า
อืม เฮ้ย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 อย่าอย่ากัดอย่ากัดเฮ้ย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  โอ้โห
แล้วก่อนหน้านี้เล่นได้นี่ เน็ตขีดเดียวเมื่อกี้ ก่อนเนี่ย
ใช่ ล่อมันอยู่ล่อมันอยู่
อืม
ได้ธนูปีศาจมาจากบนเขาเมื่อกี้
อืม อืมอุ้ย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 
ตายสักทีเถอะกูขอละ
เออ เออ
โอ้ย โอ้ย หลับสักที
โหนี่มันแมปพังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงอยู่กับนั้นยิงอยู่ ยิงอยู่
ฮะฮะกัดกูไม่ถึงหรอกกัดกูไม่ถึงหรอก <laughs> กัดกูไม่ถึงหรอก พยายามเถอะ มา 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 ทั้งวันอะมาเดมาเด
กัปตันปลาอยู่นั่นกัปตันปลาปีศาจ
มาเด เนี่ย
อยู่ที่เรือตัวหนึ่ง
เฮ้ย ฆ่าฆ่าได้แล้ว ฆ่าได้แล้ว มันสิ้นฤทธิ์แล้ว
เอาดีๆกัปตันตัวไหนอะ
ตัวตรงเรือตรงเรือ
ตัวไหน อ๋อสุดยอดกัปตัน ตัวนู้นยังมีอีกตัวหนึ่งเฝ้าหน้าถ้ำอยู่ แสดงว่ามันต้องเฝ้าสมบัติแน่ๆกัปตัน มันหนีเข้าถ้ำแล้วกัปตัน
เอาหนีเข้าถ้ำ
ไปล่าเปล่า
ตามดิ
เฮ้ยมันออกมาแล้ว สิ้นฤทธิ์อะดิอยู่ตัวเดียวแล้วสิ้นฤทธิ์อะ นี่ไง อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่ใต้ตีนผมเนี่ย
ได้ได้ได้
อยู่นี่เหรอ
อย่างนี้ต้องล่อมาให้ ต้องต้องล่อมันมาตรงนี้ต้องล่อมันมาตรงนี้
อืม นี่ อยู่ใต้ตีนอยู่ใต้ตีน
โอ้ย ใต้ตีนใต้ตีนตรงไหนล่ะ
อืม เนี่ยเนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่บนต้นไม้เนี่ย อืม อุ้ยตกตก กัปตันช่วยด้วย
เดี๋ยว ช่วยตัวเองก่อน
เฮ้ยมันออกทางดีนี่นี่นี่ เฮ้ยมันมันมาแล้ว อืม พังแน่ๆอยู่ไหนแล้วนะ
เดี๋ยว อะไรเนี่ยได้อะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
อยู่นู่นไง โอ้โอ้ย เจอละ เฮ้ยมันดำหาย อุ้ย
ไม่
อืม
มันยังไม่หายมันอยู่แถวนี้แหละ
กัปตันเนี่ยมันอยู่อยู่ที่ผมเนี่ย
นี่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 
อืม
ตัวเดียวกันปะเนี่ย
อืม
ในทะเลเนี่ย
ตัวเดียวอยู่ไหนวะ แล้วกัปตันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยยิงมันอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวเดียวกันเนี่ย <laughs> อยู่ไหนนะ
ดีดีดีมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำ อ้าวจะหนีไปไหน
อ๋อเนี่ย
จะหนีไปไหนล่ะเฮ้ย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 
ยิง โอ
ขอโทษขอ้โทษขอโทษขอโทษ
ยกัปตันโอ้โห
ขอโทษขอโทษ
กัปตัน
ขอโทษ
ไม
ขอโทษ
่
วิ่งอย่างไวเลยกู
ฟังฟัง
โอ้
แมปพังโอ้โห
ไหน ไหน ไอ อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว อย่าคลั่งอย่าคลั่ง
ไหนอะกัปตันล่อมันมา
มามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ไหนมันอ่ะ ไหน
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันค้าง
มันคลั่งมันคลั่ง
อืมครั้งเหรอ
คลั่งเหรอ
เอาตะกั่วไปแดกปลากลายพันธุ์เหรอ
คลั่งเหรอ คลั่งเหรอ
ปลาปีศาจเหรอ้
เฮ ยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษแล้วขอโทษแล้ว โอ้ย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 เฮ้ยกัปตันผมโดน
ใช่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วว่าโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย จะไปไหน จะไปไหน
โอ้ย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 
เก่งเหรอ เก่งเหรอ
มันบอกถอดชุดดีกว่าใส่ชุดเดิมดีกว่า
เก่งเหรอ เอาดิ มาดิ หนีไปไหนล่ะ หนีไปไหน หนีไปไหน มาดิ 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 ไอ้ เน้นเน้น
มานี่
ไอ้
มานี่เน้น
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ๆพิมพ์ตะกั่ว
อืม ไปไหน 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 เออ อย่านะ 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 กูกลัวนะ อย่านะ ไอ้ อืมไอ้ติดเหรอ ติด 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 มันติด มันติด เฮ้ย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 มันหนี มันหนี มันคิดจะหนี
แสดงว่าเลือดน้อยอะกับตันนะมันเนี่ย ออกแป๊บ เคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก็จบแล้วเจอแต่ปลาบินนะ
เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
อยู่ไหนกัปตันอยู่ไหน
มันอยู่ในท้องทะเล มันหลุดออกมาแล้ว
สวยแล้วกัปตันตอนนี้อะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรอะ
เอ่อ เอ่อ พังแน่ๆธรรมชาติตัวนั้นหลุดออกไปอ่ะ
เอเลี่ยนสปีชีส์เหรอ
เออ ไปกัปตันงั้นงั้นเราไปไปดูของในถ้ำดีกว่าไปถ้ามันออกไปแล้ว
เดี๋ยว มันยังอยู่นี่ ยังสู้กับมันอยู่ เฮ้ย มอสอยู่ไหน มอส
กัปตันมีอะไรบ้าง
เจอกล่องแล้ว
เอออยู่ข้างหน้าเนี่ย
ตรงนี้มีกล่องแล้วด้วย ตรงนี้มีกล่อง
โห
แต่ไม่รู้มีอะไรบ้าง อะไร
ปราบมันเสร็จมีอะไรอยู่ในกล่องครับผม
อะไรเนี่ย
ไหนอะ เอ๊ะ
มันมันคืออะไร เก็บไปสิ
อะไรเนี่ย คาถาแห่งท้องทะเลอ่ะอุ้ย
เออ ฮะ
ยิงน้ำได้ด้วย
เฮ้ย อะไร
อันนี้อะไรเนี่ย
อะไร สมุดเหรอ คัมภีร์เหรอโอ๊ย
อุ้ยหอก หอกเปลือกหอย
แล้วจะ อื้อหืออย่ายิงมั่วได้ไหม
ไหน
ถ้าเป็นปืนนี่ตายไปแล้ว
หอกเปลือกหอยอุ้ย เอ้ย
นี่คัมภีร์
หอกเปลือกหอยกัปตัน ว้าว
นี่มันคัมภีร์อะไร
ไหนลองมาดูที่คาถาแห่งท้องทะเลทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โหกัปตันในปลาตัวนั้นแม่งทำแบบ พังหมดอะ
เอาละเรากลับขึ้นเรือกันดีกว่า
เฮ้ยกระต่ายแห่งท้องทะเล อ๋อมันยิงฉลามไปเพื่อน มันยิงปลาออกไป
ไป ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือเราต้องรีบออกจากเกาะนี้
โอ้ยเดี๋ยวมันมาอีกอุ้ยสวยแล้วกัปตันเรือ มาดูเรือดิ
อ้าวเรือเกยตื้นเหรอ
เรือเกือบตกแล้ว เอ้ยอย่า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 มีเชือกไหมกัปตัน
ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไร
เอาของเก็บไว้ก่อน
อ้า อ้า
กระทายแห่งท้องทะเล
อย่าเพิ่งเล่น
อุ้ยตก
ชักใบธงขึ้นด่วน
ไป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 หนีปลา ขอให้ไม่เจอปลานั่นนะ
อืม มันจะจำได้ไหมล่ะเนี่ย
ไปไปกับตาเอ้ย
เออเออเอาชิบหายแล้วตกหลุมทะเล
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมอย่าพึ่งกัปตันแข็งใจไว้
อะไรอีกกูก็อัดอยู่ตลอด
โอ้โหกัปตัน เออ โอ้ยกัปตันงั้นคืนนี้เราแคมป์ที่นี่ก่อนนะ
อ่าแต่ก่อนอื่นต้องเคลียร์ monster พวกนี้ให้เสร็จก่อน
โอเค ผมว่านอนในเรือดีกว่าไปแล้วก็เดี๋ยว
โอเคโอเค
โอเคกัปตัน
อ่าขอนั่งหลับสักแป๊บหนึ่งนะ
โอ้โหไม่ไหวอ่ะบอสไอ้แม่งเอ้ยปลาปีศาจนั่นอ่ะ โหดเกิน